อะไรมึงไม่เคยเห็นหมาหล่อหรือไงวะอย่าจ้องนะเดี๋ยวก็ตบแม่งเลยไอ้มาตรงไหนจะเอาวะเนี่ยอันนี้อาหารฉันให้นาย
เฮ้ยหน้าหม่ำเราขอกินแล้วเพื่อน
อ้าวเฮ้ยนั่นไงยังไม่รีบเอาให้กูแดกอีก โอ้โหซื้อเลยจะโอ้โหตดละนี่แน่
เฮ้ยจะเอาโอ้ยอะไรวะ
ไม่มีอะไร
นี่จะเอ๋เอ้ยอะไรวะ
ขวางเว้ยเฮ้ย จะขวางอีกนานไหมเนี่ยเกะกะลูกตา ขวางไปหมดจริงๆเลยเว้ยเอ้ยขวางไว้
เฮ้ยฉันรู้ว่าแกจะชักว่าวใช่ไหมฉันไม่ยอมให้แกชักว่าวหรอกแกเจ้ามนุษย์
เฮ้ยถอยไปฉันจะชักว่าวนะอย่ามายุ่งนะเจ้ากิ้งก่า
เฮ้ยฉันไม่ให้แกชักว่าวอะไรไงเฮ้ยอย่าชักว่าวอย่าชักว่าว
ถอยไปนะฉันจะชักว่าว
โอ้ยก็บอกว่าอย่าชักว่าวไง
โอ้ยกลับมาจากที่ทำงานมาเหนื่อยจังเลยว่าไงเพื่อนว่าไงโย่
แมวเหมียวน่ารัก
เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
ขอจับหน่อยนะ
เฮ้ยอย่ายุ่งกับกูอีดอก
แน่นะขอฉันจับหน่อยนะเจ้าแมว
โอ้ยอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยทำอย่างกับกูเป็นตุ๊กตาไอ้สัตว์เอ้ย
จับหน่อย
ไปจับผมพ่อมึงไป เยี่ยมเลยเจอคนบ้าขับรถอีกแล้วไหนใครเป็นคนขับรถวะขอดูหน้ามันหน่อยอะไรมึงไม่เคยเห็นหมาขับรถอะ
หวัดดีจ้าฮัลโหลหวัดดีจ้าเจ้านก
ฮึบฮึบ ชะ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  นี่มึงจะถ่ายอีกนานไหมเนี่ยท้องกูก็ยิ่งเสียอยู่เนี่ย
โอ้เจ้าหมาของฉันน่ารักจังเลย <laughs>
และนี่ก็คือวิธีการฆ่าแมงมุมแบบขั้นเทพ เอาเลย Go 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 yo yo It's your birthday It's your birthday Yo It's your birthday Yo yo
แรมมี่มานี่มาเจ้าหมาน่ารักของแม่อ่ะนั่งลงลูกพูดสิลูก
ดีมากแรมมี่ คุณผู้ชมครับขณะนี้ทีมงานได้ตรวจพบพลังงานบางอย่างไม่แน่นี่อาจจะเป็นพลังงานที่สิงสถิตอยู่ณที่แห่งนี้ก็เป็นได้ ทีมงานได้ตรวจพบพลังงานบางอย่างไม่แน่นี่อาจจะเป็นพลังงานที่สิงสถิตอยู่ณที่แห่งนี้ก็เป็นได้